ข้างในด้วยล่ะ
คนคนนี้ เออลำไส้มีชีวิตก็คงจะพูดกับเราไงว่านี่แกกินอะไรลงมากดชเบลฉันขอบคุณมากฉันชอบสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้มีพรีไบโอติกและมีโปรไบโอติก
อ่าเพราะนั้นก็แบบพวกแบคทีเรียก็จะไม่ ไม่นะ
เออนี่เห็นไหมเฮ้ย
เฮ้ยเหนื่อยวะ
ประมาณนี้ แบคทีเรียก็จะรู้สึกว่านี่แกกินของดี
ขึ้นสิบนาทีหนูว่ากดสเบลน่าจะมีเล่นน้ำสักแป๊บหนึ่ง
หนูใช่ค่ะ
น่าจะมีเล่นน้ำสักแป๊บหนึ่ง มีสนามบอลด้วยอ่ะ
คือ พี่ฟ้าก็พูดไปโป๊ะตอนแรกหนูจะไปลงซะหน่อยว่าขอบคุณมิสแกรนด์ที่ทำให้หนูมีทุกวันนี้
ก็คือกล้องถ่ายรูป
ใช่ โอ้โหครั้งหน้าอาจจะมีโอกาสได้มาอีกแต่ในอีกบทบาทหนึ่งนะ
ก็คือ ก็คือบทบาทแม่บ้าน
ฮะ
แม่บ้านแต่ว่าก็คือจะ
แม่ เต้นไปกับหนู
ก็เลยบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดก็คือ
เต้นด้วยกัน
เขาพูดมากมายความหมายสับสน
เออเออ
แม่หน่อยไงเวลาเขาทำคอนเทนต์เขาจะมีแบบว่าทำกับข้าวเข้าครัวแล้วก็แอบเห็นงานที่เป็นแบบหมูกระทะ
ค่ะ อ่า
ข้างหน้า หวังว่าถ้ามีโอกาสหน้าเรียนเชิญพวกหนูสองคน
คือเราสองคนจะมาช่วยทำ
งานกินอะไรอย่างเงี้ย
เราจะมาช่วยทำ
งานกินงานอะไรอย่างเงี้ยคือสะดวกมาก
แต่เป็นการกินแต่ไม่ได้ช่วยโอ้ โห แต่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  แต่แต่นี่หนูเป็นนักเป็นเป็นคนทำเมโลดี้ด้วยเหรอเนี่ยแต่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  แต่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 ยังไม่ขึ้นนะแต่แต่
อย่าอย่า อย่าไปใช้ต่อเต่าเยอะ
แต่
อย่าไปใช้ต่อเต่าลูก
ว้าว
จำได้ไหมคะ ลืมค่ะไม่รู้ว่าจะ
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ต้องสอนอะ
คือ คือท่าเนี่ยเซ็กซี่มากนะแต่ชื่อท่า
ลืม เคยเห็นเขาเต้นปะท่าวีเนียไอ้ท่าวีเนีย
ยัง ท่า
ท่าวีแชร์
ท่าวีลแชร์
ท่าวีเนีย
อันนี้คือท่าวีลแชร์เหรอคะ
วีลแชร์ อ่ะอ่ะวีลแชร์ลูกไม่ใช่กายภาพ
เบลเต้นสวยไหม
ไปดูพี่เบลเต้น
สวยไหม ได้ไหมลูกได้ไหมไม่ได้หรอไอ้กี่กี่กี่
ได้ไหม เดี๋ยวไปดูลูกเดี๋ยวเดี๋ยวติดตา
ทำไมอ่ะ
อยากได้กลับบ้านอ่ะ
ทุกคน
เข้าห้องได้ไหม
เขาบอกว่าพ่อมือใหม่สุดๆมาซ่าน คุณพ่อมือใหม่
เป็นเด็กที่ทำให้อยากมีลูกอ่ะ
อันแน่พี่ฟ้า
เพราะน่ารักมากนะคะ
พูดขนาดนี้
ถ้าได้ติดห้องน้ำมาเนี่ย
มันยังไงพูดสิ
ใหญ่กว่าบ้านพี่ โอเค
พี่ฟ้าก็เดี๋ยวรอดูรูปเราสองคนก็แล้วกันว่ามันขนาดไหน เพราะว่าผัดกันถ่ายด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงไลฟ์ไปไปดูเอาในรูปที่ลงเพราะว่าเราเช็คอินเป็นคาเฟ่เลย
ค่ะ เจอเจอเลย บ้านพี่ฟ้ากับบ้านเบล ก็โลที่เดียวกันเลยนะคะ
ผัดกันถ่ายเมื่อกี้อ่ะทุกคนค่ะ
ค่ะปนันชิตา แต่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 
ชิลมากแต่ก็ไม่คิดว่าจะชิลขนาดนี้ค่ะ